คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะครับผมได้มา 5,000 ทั้งทีนะผมก็ขอจัดหนักจัดเต็มกับห้อง Expert หน่อยแล้วกันนะคลิปนี้ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ไปปรับที่8ครับผมลุย มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ยได้อยู่ โอเคฉลามมาครับ ขอเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคปรับ20กับวงล้อดิมาไหมเอ้ยมา โอเคแถมรถไม่เยอะด้วยไป 1,000 เลย 1,000 เลย ไอ้ 1,000 โอเค 2,000 ด้วยไหม 2,000 ด้วยไหม2ไม่ผ่านมาได้90ครับผมโอเคแต่ 1,800 อยู่นะได้เยอะอยู่โอเคตอนนี้อยู่ที่ 7,000 แล้วนะผม ไป มาราชาราชาราชาโอ้ราชาให้น้อยอ่ะเอ้ยสี่เดี๋ยว 4,000 เอ้า ก็ 4,000 มาเฉยเลยโอเคถือว่าสวยงามมากครับมาลุยต่อเลยทุกคน โอเคคอร์สมาด้วยตอนนี้บวกมาที่ 8,000 แล้วนะ มาขอต่อเลยขอต่อเลย โอเคสวย แล้วเท่าไหร่ 1,600 ครับผมโอเคสวยงามมาก มาลุยต่อรถ วงล้อ เอาปืนฟรีมาเฮียจะ10,000แล้วเนี่ย เชี่ยเพิ่งเริ่มห้องเองครับผมยิง20รอบนี้จะ10,000แล้วนะครับไป ต้องขอลุยต่อเรื่อยๆเลยแล้วกัน มาราชาราชาขอสักหมื่นเลยแล้วกันนะผมคลิปนี้หน้าหมื่นเดี๋ยวน่าจะพอละน่าจะพอแล้วครับผมไม่ได้อยากเล่นต่อเยอะแยะนะครับ โอเคขอนมาแต่ว่าคลิปนี้ก็จะจบเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเนี่ยผู้คนจะจบเลยเนี่ย เอา600ถึงหมื่นแล้วครับผมคลิปนี้ มันขออีกสักหน่อยไหมแถมหน่อยแถมเดี๋ยวแถมให้อะ ราชาโอเค นี่ไง 1,000 ได้อยู่เอาว่าวงล้อมีอะไรครับมางั้นขอวงในๆนะ ไป 1,000 1,000 โอเค 1,000 ผม 2,000 ไป 2,000 ไปผ่านไหมผ่านไหมผ่านว่ะเฮ้ย ตึงเกินเปล่าอันเนี้ยอุ้ย100เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ผมได้บวกมาอีก 2,000นะผมเป็น 12,000 นะ ไปงั้นต้องยิงต่ออีกแล้วครับมา ไปราชาราชาราชา อุ้ยโอ้โหเหี้ยลดมากกว่าได้ว่ะอุ้ย 2,000 โอเคสวยเอาดีเอาดีเอาดี เชี่ย200อีกแล้วเหรอทำไมได้200บ่อยจังวะอุ้ยจะ 4,000 หมดรอบนี้โอเคสวยเชี่ยราชามาเลือกเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้อยู่ที่ 13,000 แล้วนะครับโอเคตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะผมได้มาที่ 13,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่า โอเคมากแล้วนะผมคลิปนี้ก็โอเคอีกแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอพอเพียงนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย